สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนพอกันดีกับประวันพี่น้องเลย มื้อนี้ก็สิพา แม่เฒ่าเพิ่นไปตลาดบ้านนาพี่น้องเลย
เออฮะ
<laughs> สบายดีพี่น้องเลย
สบายดี
<laughs>
นะ
ไปเบิ่ง ไปตลาดปลาบ้านนาพี่น้องเลย ไปหาเบิ่งจีหลอกจีรอเขาสัตว์บอกสัตว์ป่าเนี่ยเนาะ ไปกับแม่น้อย
สบายดีพี่น้อง
อืม จากเซโนไปก็อยู่ประมาณ จักลักหน่อย
สาว
เศร้าลักเดี๋ยวเศร้ากิโลเลย
หอดบ่สาว
บ่ถึงดอกสิบไปลักเนาะ
สิไปลัก
สะอ้อนเขาเขาเจ้านี่เด้
อืม
ป้าเข่างามเลยเนาะเขาพี่ลึกอะไรได้งาม
เพราะเป็นตลาดปลาเนาะ โอเค ไปกันบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งว่ามีหยังเนี่ยขายอยู่แถวนั่น
เรียก
เอ่อโดนแล้วบ่ได้มาแถวนี้พี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้มาแถวนี้
อืม
อ่าเขางามเลย
เขานี่พี่ลึกอะไรปีนี่ป้า ปีใดก็งามนะคันขาวต่ำค่ะ
เออ
เขาเตี้ยหัน แล้วมัน
เนี่ยเขาหน้า
เตี้ยหมด
งามเลย
หมดทงโลด
ฮอดบ้านนาแล้ว
เรื่องว่าอีกแล้ว
ลงก่อน ปาด ปาดที่รอขายจะได้นี่
แสนห้า
ฮะ
ป้า
ทำแสนห้า
ขาย
อันนี้แสนหนึ่งลดอยู่
สองร้อยห้าสิบ
หืม
แปดสิบก็ได้
แปดสิบ
โดย
ลดอยู่แม่แสนสี่ก็ได้
ว้า
อ่าที่รอพี่น้อง
เออแปดสิบ
นี่ได้ช่วยนัดงามมาเลยที่รอนี่นี่
อืม
โอ้
อืม
หน่อไม้เด้อบ่ซื้อ
ไปรอรอลงก่อน
ได้บอลขายอันนี้
บ่ เอาแสนแสนสี่ไปเลย
น้องใหม่เมื่อเช้าแสนสิบ
ว้า
หลายเนาะ
แสนสี่
หน่อไม้
ตัวนี้แปดสิบ
แสนสาม
ไปรอรอทางนี้ก่อน
ดูมองบ่
ยัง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  อ่าทางฝั่งคน
ร้านมาก่อน
อืม นี่อะไรนี่ เอาหมดแล้ว หมดแล้วบาท <coughs> โลเท่าไรเอียนนี่นะ
แสนเช้า
โลแสนเศร้า
แล้ว
มาจ้ะ นี่นี่ทั้งเท่าไรนี่ ทั้งละแสน มาทุ ใช่นี่จิรอบ่นี่นะ
อู้
จักจักขายจะไหนนี่ขายจะไหนนี่
ร้อยโตห้าสิบ
ร้อยตัวหาสิบ
นี่เด้
ร้อยตัวหาสิบถึงถึงร้อยอยู่บ่
ฮอดบ่บ่เสือนับโลด
ฮะ
บ่เสือกันนับโลด
อันนี้เนี่ยยังนี่ กิโลกัน
เอามาตัวนี้แปดสิบนี่
ฮะ
แปดสิบตัวนี้
แปดสิบ
โดย
เยี่ยมแล้วแล้ว
เจ็ดสิบนะ ไปใส่ถุงให้ข่อย
สิบพันบาท
พอเจ็ดสิบ
ฮะเจ็ดกับเจ็ด
ได้ป่ะ
อ่าหาหาใส่ถุงโอ้ใส่ถุงถุงแดงเขียวบ่มีบ่
ได้ได้
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
แสนสี่ลดให้
ฮะ
แสนสี่
ก็ไม่เถา
นึ่งนี้เอาแสนสามก็ได้ไหมบ่าว
เอาแสนสาม
ฮะ
เอาแสนสามก็ได้
นัดนัดนัดเบิ่งนี่นะนัด
นี่ได้ป่ะ
หือ
แสน
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
สองแสน
ฮะ
สองแสน
โอ้ย
บักหลายๆโตได้ฮะ
มาพี่น้อง
จะโซน
จากโตละสามร้อยแปดสิบ
จักโตในสองแสนนี่ สามร้อยแปดสิบ
เออ
โอ
หกสิ้บเขาให้สอบเลยบ่าว เออใส่ทั้งกระสอบให้เลยบ่าว
ฮะ
เอาว่าบางในหาสิบพันเลย
เดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวฝ่า
โดเลยบ่หมดดอกใช้ให้ชอบเลย
เราใช้ทางกระสอบหมดเลยนี่ใช้
เฮาให้ชอบเลย
อืม
เอาบ่บ้า
เท่าไหร่ในของเจ้าเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสิบ
เอาแสนเช้าก็ได้ไปบ่ลดปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวฝ่า อ่าตัวนี้เนาะ
เออให้ทั้งชอบ
ร้อยโต
เท่าไหร่ตัวนี้นะ
เลย
ฮะ
ร้อยโต
ร้อยโตห้าสิบ
นี่นี่ไอ้
น้อยน้อยน้อยใจนี่นี่นี่เจ็ดสิบพันนี่
เท่าไหร่จักโต
เจ็ดสิบพัน
ตบตบ
ตักแตนพี่น้องเลย
ละแปดสิบ
กิโลพี่น้องเลย
เจ็ดสิบทอนมาเลย
น่ะ ตลาดบ้านหน้า ขายอาหารอาหารป่า มีแต่จิโลกับกบ อืม ขายจักโตจักโตละเท่าไหร่
บ่จักเฮาขายอ่ะเฮา
สอง
ได้ทำนี่สามร้อยแปดสิบ
สามร้อย สามร้อยแปดสิบโตต่อต่อสองแสน
แสนเก้าให้รถ
สองแสนก็อยู่ประมาณ
แสน รถแสนเก้า
นี่ร้อยโต
ฮะ เออ
สองแสนก็อยู่ประมาณเนี่ย
รถแสนเก้า
สามร้อย สามร้อยเนี่ยสามร้อยปานนั่นเอง สามร้อยโต
หนาว
แปดสิบพันนะ
แสนแปดแล้วสิเอานี่มันหาราคายมัน
แสนแปดเนี่ย
แสนแปด
เนี่ย
คำแล้ว
แล้ว
เนี่ยเนี่ยสามร้อยโตเนี่ยไป
เออ เออ
เนาะ
มันหอดหรือบ่นี่
ฮะ <coughs> อืม มันจักโตทั้งหมดอ่ะ
สามร้อยไป
สามร้อยปลาย
เออ
โอ
เจ้าชื่อยายบ่
้
นี่หัน
แพ้ฮะเฮาขายแบบ
แสนเช้า
บอกเอาแสนแปดก่อนสิเอา
นี้
นี่
สามร้อยสาม
เฮ้ยเฮ้ยนี่นะ
ฮะ ตัวเท่าไหร่
นี่นี่เอาโลดนี่เส้นหนึ่งพอแหละนี่
ใช่
นี่แสนหนึ่งก็ได้
นี่นี่เออ พอแหละนี่นี่เอออันนั้นแน่นี่
จักโตนี่
สามร้อยนี่ค่ะ
มา
มันบ่เถอะ
เออเขาดิ้งน้อยเขานับเขาว่าสามร้อยนะบ่าวแสนหนึ่งนี่ค่ะ
เฮาสิรอให้
ฮอดดอก
บ่หอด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 
สามร้อยไปเออมันหลายรอสามร้อยไป
เอาให้ค่อยแสนแปดนั่นขาย อ่าตัวนี้หมาก
แสนแปด
หมากดินไม้
โดย
คำประชิบพันเอาบ่บ่า
ขายบ่ล่ะ
เข้าก้อน
อืมน่ะลด
ชื่อ
ลด
จุกไว้
เอาตัวนี้ตัวนี้ มัดมัด แสนแปดสิบพันตัวน่ะ
ไม่ซอยนี่มา
ยังยังยังไรเลยพี่น้องเอ้ยซื้อฝากไว้ให้ไอ้
โรงเรียน
น้องสาวอยู่ท่าแขกพี่น้องเอ้ย
โรงเรียนเนี่ยนะ
เอาคือบ่ใส่สอบตัวนั้นมันสิอยู่บ่ล่ะ
หลายให้ใส่ชอบ
บรุษเขา เออนี่ก็คือกันฮะแหละ
นัดนัดเอาเอาเอาของพรเทใส่เลยเอาตัวนี้เทใส่เลย โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอาไว้ใส่ถุงก่อนที่มาเดี๋ยวนี้ใส่สอบตัวนั้นนะคอย
เนี่ย
บ่บ่ใส่สอบตัวไหนคอย
มัดมัด
บ่บ่บ่คอยสิไปไกลคอยไปเอาใส่เลยนะใส่รถใส่รถให้รถให้รถให้รถบ่เป็นหยังหรอก
ไปทาแขกคุณได้ไปทาแขกคุณได้บ่แม่นน้ำมันนี่ได้
เออ
ให้เด้อห้าพันเด้อค่ากระสอบเขา
ข้ากระสอบอยู่หาพันเด้อ เออ ตันลงหมดเลย เออ
เบิ่งโลด
เบิ่งโลด
เอาเมื่อเบิ่งเลยเบิ่งเลยเบิ่งเลย
เบิ่งในนั้น
อืม เอาเทลงเทลง
พ่อแล้วนะอันนี้ก็เห็นบ่ไหวแล้ว
พอแล้วนะก็เออหลายแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เรา
อืม
เราจะกินทำได้เท่า
เอาคน
พอดี
มาถ่ายใกล้ๆแล้วนี่พี่เอาซ้อนเห็ดแล้วเอาว่ะ
ตก ตกตกอยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่ร้อยปลายโต
เอา
เนาะ
นั่งพูดไป
เนาะ ถึงอยู่ว่าสามร้อยตัว บ่ในค่าตัวบ่จาก
เฮาบ่ตัวดอก
บ่จอหูมันบ่ตายบ่
บ่ตาย มันมีพดเลย
โอ้ยมันสิ
ฮะ
ตาย
ฮะ
มันบ่ตาย
เด้
ไปค่ะเพิ่นเอาเงิน ซื้อบังไม่ซอยน้ำมัน
ยัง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 ปาดไม่ขา ได้แล้วพี่น้องเนี่ย ประมาณสี่ห้าร้อยโตนี่แหละฝากเมื่อให้เพิ่นก็สิแบ่งกินจักเล็กจักน้อยแหละ
ท่าน
ไปฮะ
ย่านแต่ใส่ขี้มันบ่
<laughs> ปอนนี่พี่น้องเลย เนาะ สิฝากเมื่อให้เพิ่นทักแขกพุ่นแล้ว มา ประมาณกับแบ่งทอดพี่น้องเลย แบ่งมาทอดประมาณ ห้าหกสิบโตเลยพี่น้องเลย สิทอดใส่กับ นี่แหละใบมะกรูด ตะไคร้ ทอดกิโลกับมีมีแต่เนี่ยใส่ขนอพี่น้องเลยขนอพอประมาณ ใส่ไรมันใหม่เลยพี่น้องเลย ตะไคร้ใบมะกรูดใส่พร้อมกันได้พี่น้องเลย นะ ใส่พร้อมกันได้พี่น้องคลุกด้วยกันเลย อ่ะข้างหม้อแล้วพี่น้อง น้ำมันลง เรียบร้อยพี่น้องเตรียมเลยลงเลยบัดนี้ ลงแล้ว ปีละเทือนะพี่น้องเอ้ย ปีละเทือปีนี้โอ้ยมาแล้ว มีแต่ไข่พี่น้องเอ้ยตัวแต่ละตัวมีแต่ไข่ มาพี่น้องเอ้ย นี่ ปีปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย ปีนี้ป้าหลายเลยพอฝนตกพี่น้อง ฝนมันตกมันหลายพี่น้องเอ้ย กิโลเนี่ยมันหลายดีนี่ อืม เรียบร้อยนี่
มาทอดจีหล่อพี่น้อง
อืม ของแท้ของแท้ของแท้
เออเราทอดเป็นแซ่บมื้อน่ะทอดนะ
นักนักห้องใต้ดินจักแซ่บบ่แซ่บละ
ออกท้องมันเอามาต้องเข้าน้ำเราดอก
อืม
ให้เราเข้าสามคนผู้ผู้ขึ้นไปแล้วเอาเสื้อเอาไปเอาเสื้อมาขึ้นไหม ท้องไปเอาสายแบบไปไว้ไว้สีดำน่ะ
เรียบร้อยพี่น้องไหมทอดจีรอพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาหน้าครับไอ้สุภาพเพิ่นมา วันเกิดร้านก็เลยว่าอ่ะมาแวะกินกับพ่อหวันนี่แหละโอเค มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง
ไปดีพี่น้องไปดีพี่น้อง มาบัดเกิดลูกชายเลยพี่น้องเด้อ
สวัสดี Happy birthday เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ที่แรกว่าสิมาเป่าอยู่นี่แต่ว่าเขาว่า
ดีแล้ว น้องเมฆเรา
บ่อยากให้ออกมาตากอากาศนะมัน
น้องเมฆเราบ่สบาย
แม่นแล้วไปก็ให้แท้ให้ว่าพี่น้อง
อืมเห็นพอเด้
ก็ที่แรกก็
ให้ให้ให้เห็นพอหรือว่าให้
ดีใจนะเขา บ่ให้ให้ให้ฟังเสียงลูกให้มาที
บ่สบาย อืม
ว่าว่า
อ๋อถอดจีรอไปเหรอเออ คือครับมึงพี่น้องเลย จีรอ
แรกกับเอ๊ะใจบ่อยากกล้าเข้าไปเลยพี่น้องไป เลิกลาเลยทีนี้ เจ้าของบ้านมัน ให้เข้าไป
การเพิ่นอนุญาตไปได้ เจ้าของบ้านเนี่ย เพราะว่าเพิ่นในอันนี้เด้พี่น้อง การเพิ่นอนุญาตไปได้ การมันฟื้นไปก็ คือว่าผิดเนาะ
เออ
อืม
เขาสามารถหนาเฮาเนาะ
อืม
แข่งจับเขาได้
โอ้ครับเลยพี่น้องเลย ย่ำนี่มันไข่เนาะ น้องสุภาพ
อืม <laughs> ย่านคันคอนะ ย่านคันคอพี่น้อง กินตอนนั้นคันส่วนนั้น
นั่น
เหรอ
กระป๋องกินแต่ไข่เหรอ กินที่เราแบบเอ้ากินใบมะกรูดก็ได้ดีแก่ดีแก่คันคอ
อืม
เรื่องของอะไรกินไป
เอาอะไร เดี๋ยวกินแล้วกูเนาะ
อืม มะกรูดกรอบอืม
พวกกินตอนนั้นคันคันแท้คันผ่า
นี่
อืม
บอกคัน
เออ
ประวัน
นะ แก้มบ่ดี
ก็น่ากินยังบ่ได้เลยพี่น้อง
ก็น่า บ่สบายหลายมื้อ
พออเมริกา
มันบ่ได้จะมาเฮ็ดให้ให้นี่ให้ บ่ทันอันนี้เด้
ต้องเบิ่งกันมื้ออื่นกันบ่ได้ไปปลาเอื้อยไปพุ่นกันสิมาซอยเจ้า
เออ พาเราไปก่อน พาเอื้อยไปก่อน คันมื้อใดจะว่างจะมาเฮ็ดจะมา นี่บ่ พาเอื้อยพาเอื้อยไปก่อนพาเอื้อยไปก่อน อันนี้ค่อย ค่อยเฮ็ดหลายอยู่แต่มันสูงค่อย คือขึ้นลงมันยาก
ก็บ่
แต่มื้อมื้ออื่นมื้อค่อยสิค่อยสิค่อยค่อยค่อยสิลอง ขึ้นแตกขึ้นตัดหนึ่ง
อืม
บ่ได้บัด เทไปยังเจ้ามาก็ได้ ตอนนี้ เพิ่นก็พาเอื้อยเพิ่นไป รักษาแหละไปหา แนวตาบ่เห็นเนาะ
แม่น
แนวน่ะ มันก็ลำบาก มันก็หลายอย่างอะพี่น้องเอ้ยอยู่เรือนเราน่ะ
พอเราก็เฒ่าแล้วนะแบบนี้บ่อยากให้เรามา
แม่น
เราขับซาเล้งแล้วกับ
แม่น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 ไปเปลี่ยนเรา
มันลอยกว่าแขนนะ หนัก มันก็ไปกับลาวแล้วขี่รถจักรคนละคัน มื้อนั้นลาวฮุบไปเลยทั้งหลานทั้งแม่บักใหญ่ อันนี้หกคนเหมือน
บ่ได้ไปสับ
เราเราเราตั้งจาก
เต็มซาเล้ง
ไปซาเล้งเราตั้งจากไปซาเล้งปกติก็รถสองคันก็ซ้อนกันไปได้
แต่เดินทางไกลมันหนักไปซาเล้งนะคนพันคนหลายมัน
บ่เพิ่นพัดกันขับก็ได้อยู่ ถ้าได้ยังครึ่งหนึ่ง อ่าเอาแม่ผัก
อืม
ตอนนี้ไม่ประกวดแล้วไม่ประกวดนะ
อืมไปมาพูดเอานี่
เออกรอบบ่
ไม่ได้ไปมาพูดดอน เอาเอาจริงๆแต่มันบอกว่าอยู่ร้านอาหาร
บ่ค่อยมีสารอาหารนะ ใบมะกรูดแซ่บแต่ไม่ไม่มีสารอาหาร
อืมกินเลยยันยังคันคออยู่ ไม่ว่าเล่นในท่านอะไรเลย
นี่ นี่ผักไข่นะ อืมกรอบเหมือนกันผักไข่
ช่วงน้อยๆกินบ่อยอยู่ ช่วงนี้ไปกินเพราะว่า ไม่รู้จะเป็นไง
กระดาษไปอยู่บนต้อง ต้องเซฟเด้ต้องหนึ่งสุขภาพ สองนำ คือคือว่า ครอบครัว พ่อแม่เด้พวกเจ้า แต่ข้าวตะกี้ก็สุภาพพี่น้องเอ้ยอยู่เรื่อยก็สุภาพ เป็นตัวครึ่งอยู่นะหั่น
ฝรั่ง
แม่นบ่ล่ะ
บ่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 ทั้งหมดดอก
บ่ทั้งหมดแต่กับ
อืม
เพราะมันก็ฮู้อยู่
มีอยู่
นะ
กินใส่ลายคนเลย
สุภาพ แต่ตอนนี้กะหน้าไป ต้องกะหน้าต้องเป็นตัวตัวยืนอยู่ในครอบครัว ไปอยู่ในครอบครัวน่ะนะจัง ขนาดเราเคยมีบทเรียนแล้ว เคยมีบทเรียนมาเคยมีครอบครัวมาเคยมีชีวิตคู่มา เราไปอยู่ใน จุดนั้นเราก็คือสิฮู้ล่ะ
แม่นเนาะ
แม่นบ่ล่ะฮู้บ่ล่ะ ฮู้ว่า <laughs> ฮู้ว่ายังยังเราของชีวิตครอบครัวบ่ล่ะ
แม่น
เอื้อยน้องยังยังพ่อแม่บ่ล่ะต้องฮู้แม่นบ่ นั่นล่ะ ต้องตัวรัก ได้ยังมันมันเกิดลูก
เค้กเหรอ
บ่บ่มีทองให้ลูกเด้
นะ
บ่มีทองมีแหวนนี่ให้ลูกอยู่
<laughs> เอาเงินมาใช้
เออได้ <laughs> ก็ยังดี แต่ว่าสิเลิกสิปากันกับ เป็นหมู่เป็นกองกัน
แม่นหักแพงกันแหละบ่ถึกเลิก
ฮักแพงกันกะ กะลูกก็คือลูก แม่นบ่ล่ะ ขนาดเราก็ตลอดเลยเดือนหนึ่งสองเทื่อนม นมกับแพมเพิร์สนี่ บ่เคยขาดหรอก
หาจนเราได้หาได้
เงินเดือนออกต้องไปใช้หนี้แม่เจ้าเด้อ มีรอบหนึงเนี่ยยืมเงินแม่เวียงมาซื้อไอ้แพมเพิร์สเอาแล้วให้บ่ แล้วให้เงินซื้อ
<laughs>
แล้วให้เงินซื้อมาให้หลานดิ
เออก็ต้องมาให้กันแล้วก็แล้วกันแล้ว
อืมนะ
ยังไงก็ต้องยืนให้พ่อแม่เนาะ
แม่นๆบ่ต้องมาทางกันนี่ พยายามเฮ็ดคลิปน่ะ สุภาพว่ากันน่ะเฮ็ดคลิป
รีวิวแบบ <laughs> แต่บอกว่าได้เห็นอะไร
เออ ได้ข่าวสิโกอินเตอร์ดิ
ฮะ ฮะ
สิโกอินเตอร์ดิ
อย่า
สุภาพกับสิโกอินเตอร์สุภาพ ทางนี้สิไปไส เกาหลี อิสราเอล
ไอ้ สหรัฐ
หรือว่าไปอิสราเอลเขามาจะไปอิสราเอลเลยนะ <laughs> เว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอกหยอก ลูกนะพี่น้องลูกสองคนนี่เป็นลูกนับถือเป็นลูกนะเนี่ย เออ <coughs> เขาก็ว่านิสัยดี ฮักแพงคือลูกคือเต้าเนี่ยซ้ำลูกกันแล้วนะ เขาเป็นหมู่ก็พอตัวเนาะ <laughs> ทุกอย่าง แล้วเขาฟังความเขาก็เออ สู้แล้วล่ะเอ้ยชีวิตเฮา อืม เนี่ย มันก็บ่เหนือจาก เฮาอยู่ในมือเฮา
แม่น
แม่นบ่ล่ะ ถึงขนาดนั้น ความรับผิดชอบ บวกกันได้ความรับผิดชอบมีลูกแล้ว แต่ได้ก็อย่าให้เสียคำว่าเป็นพ่อแค่นั้นแหละ เขาเป็นพ่อเฮาอย่า อย่าให้เสีย นี่ก็ไข่กันซุมือซุมือ เอากันนะเอากิน กรอบพี่น้องคือว่าบ่กรอบ
แก้มน้ำมาใหม่ ที่รอมันก็บ่ต้องจริงๆเนาะ กรอบดีเนาะ
อืม
แต่ไปคุดเด้แต่ทางแฟนน่ะบ่มี
กูจะมือแตกเลยแหละ
อืม นี่พูดเองบ่อ่อน เออ
ไปซื้อเขามาที่ซื้อมันหน้า การไปพูดเอง กลัวเสียสามีอะไรเนาะ บัดไปซื้อเขาต่อเขาต่อแถต่อว่า
แม่น ยังว่า
เนาะมันสมควรติดต่อเขาเนาะ
แม่น
แม่น แล้วก็บ่ได้ขึ้นบ่ราคาที่รอ
ถ้าแบบเขาเห็นพ่อเขาพ่อซื้อแต่เขาก็ซื้อเนาะยังมันก็ ส่วนมันถือมันก็หลาย ส่วนแพงมันมันก็มันก็แพงครับ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะ มีแต่ว่าอัน ลูกชายมันมา วันเกิดน้องเมฆ ก็เลยว่าแวะเล่นกับพ่อหวานก็เออมีแต่บ่มีหยังก็มีแต่
ที่รอน้ำต่อ
ทอดจีลอย
บ่เป็นหยังผมใจหลายพี่น้อง
อ่ะ ลาก่อนพี่น้องขอบใจทุกแรงทุกเว้นพี่น้องขอบใจบ๊ายบาย